สวัสดีครับวันนี้ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ สมัยนี้นะครับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ นะครับพัสดุหรือว่าการจัดส่งของ ผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ นะครับก็จะต้องมีการให้ถ่ายวิดีโอ นะครับขณะเปิดกล่องพัสดุ นะครับ ก่อนรับสินค้าด้วยนะครับ เห็นไหมเขาจะมี สัญลักษณ์เป็นรูปกล้องนะครับ ดีเรคคอร์ดนะ R E R E C นะครับ กรุณาถ่ายวิดีโอ ขณะเปิดกล่องพัสดุเพื่อสิทธิประโยชน์ของคุณลูกค้านะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ว่าที่ร้อยตรีธนพัฒน์ทรัพย์สมสกุลนะครับ ส่งมาจากจรัญสนิทวงศ์นะครับ พอดี ช่างใหญ่ไปลืม ด้ามจับ มือถือนะครับ อยู่ในรถนะเนื่องจากวันนั้นวันที่หนึ่งพฤศจิกา ไปงานแต่งมงคลสมรสของลูกสาวเจ้าพ่อเฮียเป้ง ธินกรตันติอภัยวงศ์ครับแล้วก็ วิ่งบนทางด่วนนะ รถคันหน้ามันเบรก ด้ามจับวิดีโอของช่างใหญ่หล่นนะหาไม่เจอ ก็ให้คุณลิงก์ส่งกลับมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า แกะกล่องแล้วจะเจออะไร นะครับแล้วก็กรีดเลย กรีดเลย ก็เพื่อความโปร่งใสนะครับก็ทำเห็นเมื่อเช้านี่เห็นคลิปนะ เห็นอยู่คลิปหนึ่งนะครับเนี่ยได้เป็นด้ามจับ มาแล้วครับมาแล้วตัวโปรดเลย ช่างใหญ่ใช้บ่อยนะตัวนี้เนื่องจากเป็นของอิตาลีนะ ยี่ห้อ แมนฟอตโต้นะอิตาลีนะ มันมันมันคือมันเบาหนึ่งข้อที่หนึ่งเบา นะครับแล้วก็ ตั้งก็ได้นะครับจะตั้งแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะ แต่ว่าใช้งานมาประมาณสองปีแล้วนะครับเริ่ม ใช้งานไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าช่างใหญ่ก็ยังชอบอยู่เนื่องจากมันเบาไง นะครับแล้วก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลิง โชแปงครับว่าที่ร้อยตรีธนพัฒน์ทรัพย์สมสกุลนายทะเบียนสมาคมไทเวอร์ภาคตะวันออกนะครับที่ ส่งด้ามจับมาให้นะกลุ้มใจมากเลยเกือบจะโทรหา โรงแรมโฟวิงนะครับศรีนครินทร์แล้วว่า เห็นด้ามจับ ถ่ายมือถือ ของผมไหมผมหล่นอยู่ในงานแต่งของเฮียเป้งหรือเปล่านะ คุณลิงบอกว่าหาเจอแล้วก็สบายใจแล้วนะครับ ก็มีอีก เมื่อเช้าดูข่าวนะ ลูกค้านะครับ ไปเจาะกล่องข้างล่างแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ออก นะครับแล้วก็แกะแล้วก็มาตัดกล่อง แยกกับเจ้าของแบรนด์ว่า สินค้าในกล่องไม่มีสักตัวเลย นะครับอย่าไปทำนะมันมันมันไม่ดีนะครับ จะไปอ้างเรื่องดงเรื่องเด็กนะผู้ใหญ่ต้องต้องดูแลให้ดีนะครับทุกวันนี้ก็เพื่อความโปร่งใสของ พ่อค้าแม่ขายนะครับแล้วก็ฝากเตือนสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยที่ ใช้ชีวิตนะทุกวันนี้กฎหมายใหม่ใช่ไหมเขาให้เปิดกล่อง ก่อนจ่ายตังค์นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับ พี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่าสิทธิ์ที่ที่ใช้ไปนะครับก็ขอให้รักษาสิทธิ์ ของผู้อื่นแล้วก็เคารพสิทธิ์ ตัวเองด้วยเคารพสิทธิ์ผู้อื่นด้วยนะ โดยเฉพาะการค้าขายทุกวันนี้นะครับก็สะดวกสบายวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังวันนี้สวัสดีครับ